เอาพูดตามแม่ ยายกินลำไย
ยายกินลำไยเอ๊ะ ว้าว
เอาใหม่
เอาใหม่
ยายกินลำไย
ยายกินกินละว้าย กินลำไย
น้ำลายยายไหลย้อย
น้ำ
น้ำลายยายไหลย้อย
น้ำลาย นาย โอ้
น้ำลาย
น้ำลาย
ยายไหลย้อย
ยาย น้ำย้อย <laughs> น้ำลอย <laughs>
ยายกินลำไยนะ น้ำลายยายไหลย้อย ประโยคลิ้นพันนะคะ ต่อไปเป็นประโยคที่สอง แม่พูดก่อนแล้วมาเซนพูดตาม โอเค ทหารถือปืน
ทหารถือปืน
แบกปูน
แบกปูน
ไปโบกตึก
ไปโบกตึก
พูดรวมกัน ทหารถือปืน
ทหารถือปืน
แบกปูน
แบกปูน
ไปโบกตึก
ไปโบกตึก
ทหารถือปืน
ทหารถือปืน
แบกปูนไปโบกตึก
แบกปูนไปโบกตึก
ได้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 